สวัสดีครับ อยู่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับนี่
อ๋อ อยู่ที่บ้านหนองพะโรง
หนองโพรง
หนองพะโรง
ตำบลอิสาน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีงานอะไรอาจารย์ วันนี้มีงานอะไร
เอาสัมภาษณ์ทาง
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ วันนี้มีงาน
งานกฐินครับ งานกฐินใหญ่ของตำบลอิสาน
ตระกูลอุตมะ
เจ้าภาพ
ตระกูลอุตมะครับ เจ้าภาพใหญ่ มีอาจารย์ราชันอุตมะ แล้วนายสุวัฒน์อุตมะ
นำเรียนใจนะฮะ มาร่วม
แล้วคนที่ประภัสสร
ประภัสสรนี่ผู้ชายนะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ครับ ผู้ชาย ผู้ชาย เป็นคนที่
ดูเจ้าหน้าที่ด้วย พูดให้ดีด้วย ระวังเจ้าหน้าที่ด้วย
เยี่ยมครับ เยี่ยมเลย เยี่ยม เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก
คืนนี้มีอะไรดูไหม
มีเบียร์พร้อมพงษ์
เอา นึกว่าเบียร์ลีโอกับช้าง
ถ้าช้างกับลีโอผมเมากลับบ้านครับ แต่วันนี้ให้เบียร์มา ผมเลยไม่เมา เบียร์พร้อมพงษ์มา ผมเลยไม่เมา
ไป เดี๋ยวเราพาเยี่ยมชม
ท่านกำนันอำนาจ เพชรเลิศ กำนันขวัญใจของพี่น้อง ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ไปเยี่ยมชมร้านค้า สวัสดีครับ ขายดีนะครับ โอเค ขายดีนะครับ ขายดีนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆ อีกยาวครับ อีกยาว 6 ทุ่มนั่นแหละ <laughs> 6 ทุ่มตี 1 อันนี้ปลาหมึกครับ ปลาหมึก
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ไม่ใช่ ขายดีๆ นะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวก็ขายได้
ไก่ทอด ปลาหมึกย่าง ไก่ทอด
มีทุกอย่าง มีแทบจะทุกอย่าง นี่ลูกชิ้นยืนกิน ถ้านั่งกินนี่ไม่ได้นะครับ ต้องยืนกิน ของแท้ต้องยืนกิน นี่ นั่งกินได้บ่ครับ
นอนกินก็ได้
เอ้ย
นอนกินก็ได้
เอ้ย <laughs> ไม่ครับผม นอนกินก็ได้ ของแท้ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เฮานะครับ แซ่บๆ ขายดีนะครับ ครับ ขายดี ขายดี
20 30
สุดยอด
มาร่วมกิจกรรมกับบรรดาพี่น้องของเราใน
<laughs>
ตำบล
อันนี้ปลาหมึก
สำนัก นี้
อยู่ไกลทะเลบ้านเราก็มีอาหารทะเลนะครับ
ที่ผมได้ลำดับว่าท่านรัฐมนตรี วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปลาหมึกเราก็มี
ท่านอนุทินชาญวีรกูล
แครบโอ้ย ขวัญใจเด็กๆครับแครบดิ
ท่านเดินทางมาเปิดงานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหเอาคนเดียวเยอะเลยเนี่ย
ท่านชัยชนกชิดชอบนั้น
โอ้โหกี่กิโลหนุ่ม
ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมาก
เสียบปะล่ะ เสียบปะครับ
ในพรรคภูมิใจไทย
เสียบปะ เสียบปะครับ
และเป็นคนที่มีความใกล้ชิด
เสียบปะครับ ว้า
กับหัวหน้าพรรคมากเพราะฉะนั้น
ของชอบเด็กๆครับครับ
ก็เลยถือโอกาสไปรับ ไปต้อนรับท่านหัวหน้าพรรคที่จังหวัดสุรินทร์
อ่ะไปอันนี้ก็ไปยิงปืนกัน
ไปยิงปืนกัน ใครมีปัญหาตามมา
กรุงเทพเพื่อประสานงานหลายเรื่องของเรา
<laughs> จกล้วง5ล้าง10
เมียงูเมียงูไม่มีเด้อ
เรามายิงปืนกันครับ นี่
ของคุณพี่น้อง
มาลองความแม่น ไผเป็นไผมันรู้ไป <laughs> เอาล่ะ เล็งตัวไหนบอกแล้วบอกลุงแล้วเล็งตัวไหน เอ้าเล็งมันถูก เอียงซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย นั่น <laughs> 5 ลูก 10 บาทครับ 10 ลูก 20ยิงตก3ตัวแรก รับน้ำส้ม1ขวดเอากลับบ้านได้1ตัวโอ้สุดยอด แม่ค้าขายดีขายดีวันนี้ลูกค้าตรึมเลย โอ้แม่ค้าคนเดียวด้วย
กระโดดโลดเต้นฝั่งนู้นเด้อ
โอ้ มือปืนหญิงก็มีมือปืน <laughs> เอ๋ประลองฝีมือไว้ ไปเป็นทหารหญิงลูก <laughs> เวลามีงานก็จะมี ยิง ปืนนะครับ มานะครับ มา ประกอบงานนะครับ แล้วก็จะมี โอ้โหจำครับจำ สวนสนุกเด็กๆเด็กชอบครับแบบนี้เด็กชอบ นะครับงานบุญก็จะมี องค์ประกอบอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับออกมาพักหูครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปคืนครับวันนี้ก็เบียร์ฮ่องกงเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ